สวัสดีค่ะทุกคนเพ่ยเองนะคะ ต้อนรับเทศกาลวันแม่ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องยาที่ใช้ได้ในว่าที่คุณแม่ค่ะ ใครที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ แก้วจะมียาในหลายๆกลุ่มค่ะ ที่อาจจะต้องระมัดระวังในการใช้และยาบางอย่างก็คือปลอดภัยในการใช้ วันนี้เพ่ยจะมาพูดเป็นยากลุ่มทั่วไปที่ว่าที่คุณแม่สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ก็เริ่มต้นถ้าสมมติว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่อะค่ะ มีภาวะเป็นปวดหัว มีไข้ ยาที่ใช้ได้ปลอดภัยเลย ก็คือยาในกลุ่มของพาราเซตามอลนะคะ และในลักษณะของการกินก็คือกินได้ในขนาดที่ปกติเลยค่ะ หนึ่งถึงสอง เม็ดทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงเพื่อลดไข้หรือลดปวด ตัวนี้กินได้ปลอดภัยนะคะ ส่วนในกลุ่มของถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแม่เริ่มมีภาวะเป็นภูมิแพ้ มีผื่นขึ้น มีน้ำมูกหรือจาม อันนี้เนี่ยก็จะใช้ในกลุ่มที่ปลอดภัยที่สุดจะเป็นกลุ่มคลอเฟนิรามีนค่ะ ตัวยาคลอเฟนิรามีนเนี่ยหลายๆยี่ห้อก็จะเป็นเม็ดสีเหลืองๆ แต่อาจจะมียี่ห้ออื่นก็อาจจะเป็นสีอื่นได้เนาะ แต่ว่าให้จำเป็นชื่อตัวยาคลอเฟนิรามีนนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ค่อนข้างปลอดภัย แต่อาจจะมีง่วงนิดนึงนะ แต่คุณแม่ต้องทนนะ ตัวนี้ปลอดภัยสุด แนะนำใช้เป็นกลุ่มตัวนี้ได้ค่ะ และถ้าเมื่อมีอาการไอร่วม เป็นลักษณะของไอทางไอเสมหะ ยาที่ค่อนข้างปลอดภัยที่สุดกับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ก็คือกลุ่มของบอมเฮกซีนใช้ได้ อะซิทิลซิสเตอีนก็ใช้ได้ แต่บอมเฮกซีนก็ค่อนข้างที่จะเป็นจัดเป็น pregnancy category ที่ที่ปลอดภัยกว่าจะเป็น Cat A เลยเนาะ ส่วนถ้าเริ่มมีการมีความจำเป็นที่ต้องใช้กลุ่มยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่มีการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน เช่น ตั้งครรภ์แล้วมีภาวะเป็นทอนซิลอักเสบ คอหอยอักเสบ อ่า อันนี้อาจจะใช้ในกลุ่มยาที่ชื่อว่าอะม็อกซิซิลินได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิด แต่ไงก็ตามถ้าเริ่มมีการใช้ยาที่ที่ค่อนข้างจำกัดกับโรคมากขึ้นเนี่ย ยังไงแนะนำปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้นะ ตัวอะม็อกซิซิลินเนี่ยใช้ได้นะคะ เอ่อ ซึ่งอะม็อกซิซิลินเนี่ยใช้ในกลุ่มของการติดเชื้อที่เป็นการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนได้ ท่อปัสสาวะอักเสบได้ แต่ไงก็ตามอย่าลืมนะ ไปคุยกับแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้ยาเนาะ ถ้าในกลุ่มของคุณแม่ที่เริ่มอายุครรภ์มากขึ้น ก็มักจะเริ่มมีปัญหาของ อ่า เริ่มจะมีภาวะของ อ่า กรดไหลย้อนที่มากขึ้น กินอาหารแล้วก็แน่น แล้วก็หรือแสบร้อนอกได้ง่าย เพราะว่าตัวเล็กเขาอยู่ในพุงอย่างเงี้ยเนาะ ก็ในกลุ่มของยาลดกรดเนี่ยค่ะ ถ้าปลอดภัยเนี่ย ตัวที่แนะนำก็จะเป็นยา ถ้าเป็นพวกกลุ่มกรดไหลย้อนเนาะ ยาที่เป็นชื่อ alginic acid ส่วนประกอบเนาะ ที่เป็น alginic acid อลูมิเนียมแมกนีเซียมสูตรเนี้ย แบบเนี้ยใช้ได้ แต่ในกลุ่มที่เป็นเหมือนขายตามทั่วไปที่หาซื้อเป็นพวกกลุ่ม alginate ที่ผสมเกลือมากๆ อันนั้นน่ะ แนะนำว่าอาจจะต้องพิจารณาก่อนใช้ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะจำหน่ายได้ตาม ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะ แต่ปริมาณเกลือที่มากเกินไปเนี่ยจริงๆมีความเสี่ยงกับคุณแม่ตั้งครรภ์อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปลอดภัยต้องเป็น alginic acid ที่ไม่เป็นเกลือเลยจะปลอดภัยกว่า อย่างสูตรพวกที่ที่ที่เพ่ยให้ดูอันนี้ค่อนข้างจะปลอดภัยเป็น pregnancy category A เลย แบบนี้ หรือถ้าเป็นหนักมากๆนอนไม่ได้เลย จะใช้ยากลุ่มลดกรดร่วม จะใช้เป็นกลุ่มฟาโมทิดีนได้ ตัวฟาโมทิดีนจะเป็นในลักษณะของการกินหลังอาหารเช้าเย็น ตัวที่เป็นตัวที่ห้ามเลยนะ คือโอมิพาโซ ไอตัวนั้นโอมิพาโซที่ที่เป็นพื้นฐานของเวลาคนเป็นกระเพาะอาหารหรือกรดไหลย้อนได้กินอ่ะ ตัวนั้นนะคนท้องจะจะแนะนำให้เลี่ยงนะ ตัวนั้นใช้ไม่ได้ก่อนนะคะ ส่วนพอคุณแม่มีภาวะท้องผูก ถ้าเกิดว่าคุณแม่มีภาวะท้องผูก เพราะส่วนใหญ่เนี่ยพอน้องอยู่ในท้องเนี่ยก็จะกดเบียดกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ด้วยทำให้อึได้ยากขึ้น ยาที่ปลอดภัยเวลาจะใช้เพื่อการขับถ่ายแก้ท้องผูกเนี่ย ปลอดภัยสุดๆ ก็จะเป็นพวกกลุ่มของไฟเบอร์ อ่า ถ้าจะเป็นทางธรรมชาติเลยจะกินพวกกลุ่มน้ำพรุนก็ได้ กินไฟเบอร์ได้ แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นพวกกลุ่มแลคตูโรส แลคตูโรสเนี่ยจะเป็นกลุ่ม อ่า น้ำตาลโมเลกุลคู่ที่สามารถทำให้เกิดการพอเรากินไปเนี่ยมันจะดึงน้ำเข้าลำไส้ทำให้อุจจาระนิ่มก็จะขับถ่ายได้ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยในคนท้องจะรสชาติหวานๆข้นๆหน่อย แต่ว่าปลอดภัยกินได้ตลอดช่วงเลย ถ้ามีการท้องผูกเนาะ ส่วนถ้ามีการท้องเสียที่ปลอดภัยสุดๆ คิดอะไรไม่ออกก็เป็นเกลือแร่ที่เป็นสำหรับสูตรท้องเสียไปก่อน แล้วก็ถ้ามีภาวะที่มากกว่านั้นปรึกษาแพทย์เภสัชกรอย่างนี้นะ โอเค ยังมีกลุ่มไหนอีก เอ่อ ถ้าเป็นกลุ่มของไอ ไอ เมื่อกี้พูดถึงไอเสมหะเนาะ ลืมพูดถึงไอแห้ง ถ้าไอแห้งจริงๆใช้ยาในกลุ่มของแก้ไอแห้งได้ แต่ว่าต้องไม่มีส่วนผสมของที่มีแอลกอฮอล์เนาะ จริงๆอ่ะยายาพวกสามัญบางสูตรมีแอลกอฮอล์ก็ดูดีๆเนาะ อยากจะให้หลีกเลี่ยงหน่อย เช่นพวกยาขับลมธาตุน้ำแดงในบางสูตรมีแอลกอฮอล์อย่างเงี้ย ไม่แนะนำให้ให้ใช้เท่าไหร่นะ ถ้าถ้ายังไงเลือกที่ไม่มีแอลกอฮอล์ก็จะดีกว่าปลอดภัยกว่า กลุ่มสมุนไพรที่ที่กลัวว่าจะหลงลืมแล้วคิดว่าใช้ได้ก็คือห้ามใช้ฟ้าทะลายโจรเนาะ ฟ้าทะลายโจรนี้ห้ามใช้ในคนตั้งครรภ์ กลัวว่าแบบถ้าคนไข้กลุ่มโควิดแล้วก็นึกว่าจะใช้ได้จริงๆ ฟ้าทะลายโจรห้ามใช้ในกลุ่มคนตั้งครรภ์เนาะ ถ้าสมมติว่ามีภาวะเป็นโควิดให้รักษาตามอาการ แล้วก็เป็นรายการยาที่เพ่ยบอกไปก่อนหน้านี้จะปลอดภัยกว่านะ โอเค อืม พวกกลุ่มยาทาเนี่ย ยาทาทั่วไปอ่ะได้แต่ในกลุ่มของยาสิวให้ปรึกษาแพทย์เภสัชกรก่อนเนาะ แล้วก็พวกกลุ่มสเตียรอยด์ให้เลี่ยงถ้าไม่จำเป็น อืม นะ โอเค เอ่อ ถ้าเกิดมีการคลื่นไส้จากการแพ้ท้องนะ ในกลุ่มของยาแก้คลื่นไส้ทั่วไป พวกดอมเพอริโดนอันนี้ไม่แนะนำให้ใช้เนาะ อาจจะต้องไปเป็นกลุ่มของวิตามิน บี หก และหรือร่วมกับตัวกลุ่มยาแก้เมารถชื่อว่าไดเมนไฮดริเนตอันนี้ใช้ได้ ถ้าเกิดว่าเกิดแพ้ท้องมากๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ในกลุ่มนี้ได้เนาะ โอเค อันนี้ก็จะสรุปคร่าวๆเนาะว่าสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยตัวไหนค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยอย่าลืมปรึกษาแพทย์เภสัชกรนะ แล้วก็ขอให้วันแม่ปีนี้นะคะ เป็นวันแม่ที่ดีของทุกคนนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย